F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวงเพื่อนร่วมงานดิฉันค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
ดีครับ
อ่า สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สบายดีไหมคะ วันนี้วันอังคารนะคะที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ซ้อมวันวาเลนไทน์ค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งสัปดาห์วาเลนไทน์ค่ะ เราต้องซ้อม
พิเศษเช่นไรครับ
แต่งตัว ใส่สีแดงมา
เนี่ย เท่านั้น
แล้วการใส่สีแดงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่เมื่อเรา top ด้วยสีเขียวปุ๊บ
คริสต์มาสทันที
เราย้อนหลังเลย
ครับ
ทำไมเราไม่ไปอนาคต เราเป็นคนถอยหลังหรือยังไง จริงๆตอนตั้งใจออกจากบ้าน อาทิตย์หน้าวันวาเลนไทน์ว่ะ
อืม
เออ แต่งตัวให้มันดูเข้ายุคเข้าธีมหน่อยเว้ยวาเลนไทน์เอาชุดเสื้อแดงใช่ไหมใส่เสื้อแดงความรักเกิดขึ้นได้ด้วยสีแดงอ่ากางเกงออกแดงส้ม
อืม
โอ้โห ไปเลย ตอน top เสื้อเขียว นี่มันต้นคริสต์มาสดีๆนี่เองนะเราเนี่ยปะโทไม่เป็นไร คือความรักมันอยู่ได้ทุกวัน
ครับ จริง
แต่บางทีเราก็จะให้ความสำคัญกับอีเวนต์บางอีเวนต์บ้าง จะบอกว่ามองข้ามไปเลยก็คงไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนที่เราคุยด้วยเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น
อาถูกอันนี้ถูก
แล้วเราจะแข็งขืนว่าไม่ ฉันเป็นคนแบบนี้ต้องเข้าใจกัน
อืม
อ่ะมันก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
เพราะว่าการที่เราเป็นเราก็ไม่ได้ผิด
ใช่
แต่การที่เราจะเข้าใจเขาไปด้วยกันมันก็คงเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครสักคนเข้าใจเราด้วย มันก็จะเป็นการคุยกันที่ราบรื่น ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอ
ถูกต้องครับ
หรือเปล่าคุณกวบ
ใช่ ๆ
มันต้องเป็นความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย มันมีทั้ง give ทั้ง
ใช่
take
ถูกต้องครับ
เหมือนเพลงอะค่ะคุณผู้ฟัง มันจะมีทั้งเพลงที่สมหวัง
อืม
มันก็มีเพลงที่ผิดหวัง หรือเป็นเพลงที่เล่าเรื่องของอ่าสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ตอนจบปลายเปิดไว้ก็มี
ใช่
นะ เพลงมันก็มีเสน่ห์ของมันนะคะ คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าสีแดงเท่ากับตรุษจีนนี่ดิฉันย้อน <laughs> เอาตัวเองถอยหลังหมดเลยเหรอทำไมฉันไม่ได้ไปข้างหน้ากับ
อืม
วาเลนไทน์เลยอะหรือต้องแต่งตัวอ๋อรู้แล้ว จะให้เป็นวาเลนไทน์ได้ยังไง ต้องแต่งตัวให้ดูมีหนาม มันจะได้ดูเป็นก้านกุหลาบ โอ้โหไม่มีใคร get หรอกเอาว่ายาก แค่เมื่อก่อนอ้อมแต่งตัวเป็นมังคุดคนยังไม่ค่อย get เลย
มันจะไป มันจะถอยไปสู่กินเจเลยนะครับ มีหนังเนี่ย
นั่นไปลุย คุณคิดว่าดิฉันจะไปลุยไฟอยู่ภูเก็ตหรือยังไงก่อนฉันไม่ใช่มาส่ง
<chuckles> ครับ อืม
นะคะอ่ะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะสามสามสามของเราคือขอบคุณต่อกันที่ทุกคนเคยร้องไห้ ซึ่งทำให้คุณผู้ฟังบางคนสั่งสั่งอะไรละส่งข้อความมาเรื่องของการร้องไห้ ก็น่าสนใจนะคะบอกว่าหนูมีความรู้สึกว่าการร้องไห้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนร้องไห้เท่ากับดีใจ บางคนร้องไห้เท่ากับเสียใจ แต่สำหรับหนูการร้องไห้คือการเยียวยาจิตใจหรือปลดปล่อยความรู้สึกด้านความอ่อนแอ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า เฮ้ย เป็นผู้ชายเขาไม่ร้องกันปะ บางคนก็จะเคยถูกสอนมาแบบนี้ หรือบางคนก็บอกว่าร้องไห้เนี่ยมันแสดงถึงความอ่อนแอ อย่าไปร้องให้ใครเห็น
อืมๆ
มันไม่ดีหรอก
ครับ
เสียหมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือหรือบางคนก็จะพูดถึงเรื่องของการสูญเสีย บางคนก็อาจจะมีชุดความเชื่อที่บอกว่าสามวันแรกอย่าร้องนะ เพราะว่าคนที่จากไปเขาจะเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออาๆจะมีห่วงอืม
มันเลยทำให้การร้องไห้ดูบางครั้ง ในบางจังหวะเวลามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเลยนะ อ้อมว่าจังหวะเดียวสำหรับอ้อมที่ไม่ควรร้องไห้พี่กวงว่าจังหวะไหน ให้ทายว่าจังหวะเดียวเลย ที่ไม่ควรร้องสำหรับอ้อมนะ จังหวะขับรถ เอาจริง จังหวะอื่นอยากร้องก็ร้อง แต่แต่นั่นคือไม่ไม่ลบแบบเขาเรียกว่า ให้ถูกที่ถูกเวลา
อืม
ถ้าประชุมอยู่แล้วร้อง อันนี้ก็อาจจะไม่ควร เพราะว่ามันมันถึงข้างในเราจะอ่อนไหวยังไงอะแต่ถ้าประชุมมันเรื่องของงานใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดประชุมเสร็จเดินออกนอกห้องร้องได้นะ
อืม
มันไม่ได้ผิดนะ บางทีข้างในมันเต็มตื้นแล้ว แล้วเรื่องบางเรื่องนะเราฟังทุกวันเราไม่เคยร้องเลยนะ แต่วันนั้นถ้าเราอ่อนแออยู่วันหนึ่งอะ
อืม อาใช่ ๆ
วันนั้นมันเบาโหวงขึ้นมาแล้วมันอยากร้อง ก็ร้องเถอะค่ะ แต่ก็มันไม่ได้ผิดนะคะ ถ้าคุณจะรู้สึกว่าการไม่ร้องแล้วมันคือการเข้มแข็ง เพราะว่ามันก็ไม่ผิด
อืม ใช่ครับ
เพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าลองดูว่าการได้ปลดปล่อยมันบ้าง เอาว่าคุณผู้ฟังก็รู้แหละเวลาร้องไห้แล้วมันสบาย
อืม จริงนะ บางทีมันก็คลายความอะไร รู้สึกอะไร อัดอั้นอะไรไปได้
อืม แต่เราอาจจะแค่ไม่กล้าร้องต่อหน้าคน
ใช่
ไม่กล้าร้องต่อหน้าใคร แต่ถ้ามีใครสักคนที่คุณร้องไห้ด้วยได้อะอ้อมว่าคนคนนั้นเขาก็ยินดีแล้วเขาจะรู้สึกดีด้วยซ้ำ
ใช่
ไม่ใช่รู้สึกดีที่คุณร้องนะ
อืม
แต่เขาจะรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขา
อืม
ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ตัดสินคุณ คุณร้องกับเขาได้พี่ขวงว่าไง
จริง ถูกครับ
ผู้ชายร้องไห้ไหม
ร้องโอ๊ย
เพราะพูด
ผมร้องไห้ง่าย
ร้องไห้ไหม
อืม
เราเนี่ยนะร้องไห้ง่ายดูหัวเราะเยาะฉันตลอดเวลาแล้วเรา
ไม่ ผม ง่าย ๆ ผมดูคลิปอะไรที่แบบ
แต่ ซึ้งใจไม่ได้
ซึ้งใจก็ อืม
แต่คนนี้ไม่ได้ sensitive เรื่องของคนอื่นเนี่ย
ใช่ ใช่
sensitive
ใช่
เป็นขี้เป็นห่วง sensitive แต่พอเรื่องตัวเอง
อืม
ก็จะไม่ค่อยร้อง
ใช่
แต่เห็นป่ะ
ใช่
เราจะร้องเมื่อ มันเหมือนบางทีเราจะร้องเพราะว่าเราเห็นใจคนอื่น แต่จริงๆข้างในเราเป็นคนอ่อนโยนนะ
อือฮึ
บางทีเราก็อ่อนไหว
อืม
อยากจะร้อง แต่พอเรื่องตัวเอง มันจะมีชุดคำเรื่องของไม่ได้ว่ะ เป็นผู้ชายไม่ควรร้อง เพราะเป็นเรื่องตัวเองไง
อือฮึ
มันไม่ควร
อืม
ใช่ป่ะเรื่องตัวเองไม่ควรอะไรเงี้ย
อืม ใช่
แต่พอเป็นเรื่องคนอื่นเราเห็นใจได้อย่างสบายถูกปะล่ะ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากร้องบ้างคุณผู้ฟัง ไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
เอามันออกมาเถอะ และจริงๆน้ำตามันมีส่วนที่ทำให้มันเกิดความ เอ่อ เฮลตี้ด้วยนะ ทางสุขภาพ
อา ๆ ใช่
เอามันออกมา มันมีสารเคมีอะไรบางอย่าง
อืม ๆ
หล่อเลี้ยงหล่อลื่นลูกตาเราให้มันมีน้ำในตา
ใช่ อาชะล้างสิ่งสกปรกอะไรออกมา
แล้วไม่ต้องไปพึ่งแล้วไม่ต้องไปพึ่งน้ำตาเทียม
อืม
น้ำตาของแท้นี่แหละ แต่เอาให้มัน ถูก ถูก ถูกที่ถูกเวลา
ใช่
โดยเฉพาะอย่างที่บอกเน้นเรื่องคนขับรถ อย่าได้ร้องจริงเคยมาแล้ว เกือบตายมองทางไม่เห็น
ไม่ ถ้าร้องสวย ๆ มันโอเคนะ
ไอ้ร้องสวยไม่เท่าไหร่แต่ร้องไปขับรถไปมันไม่สวยสิพี่กวง
บางคนร้องแบบโชว์อะ
เออ มัน มันไม่ได้
อันนั้นน่ะลำบากอืม
เพราะว่ามันพอน้ำตามันลงมาขับรถมองไม่เห็นทาง
อืม
โอ้คุณผู้ฟังเอ้ย เงินไม่พอใช้ร้องไห้ อันนั้นคงร้องกันทั่ว นะคะอ่ะนะก็เอาเป็นว่านะคะยินดีที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองร้องได้แต่ถ้าใครไม่กล้าที่จะร้อง ว่างๆก็ลองร้องดูนะถ้ามันไม่ได้รู้สึกก็อย่าไปเค้นแต่ถ้ามัน อยากปล่อยในบางเวลาบางทีไม่ต้องไปกลั้นมันมากก็ได้ค่ะลองหัดปล่อยมันออกมาแล้วทิ้งชุดความเชื่อหรือกลัวคนอื่นตัดสินเราออกเพราะว่าเขาไม่ได้มาร้องกับเราคุณผู้ฟังเราร้องของเราเพราะเรามีปัญหามีเรื่องข้างในของเราถ้าเรายังต้องกลัวคนอื่นมาตัดสินการร้องไห้ของเราอีก เราเห็นใจตัวเราเองบ้างเฮ้อ
E F M Shock News.
สุดอนาถจุกอกทั้งโซเชียลพ่ออุ้มลูกยืนเฝ้าแม่ที่เสียเหตุเพราะแม่ป๊อกแปดสองเด้งแต่เจ้ามือสู้กลับป๊อกเก้าสองเด้ง
E F M Shock News.
สนับสนุนโดย บ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณ สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน จากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
บี บี แอล เอ เอ็ม แนะนำ สี่ กองทุนรับโอกาสพุ่งทะยานที่จะมา สอง กองทุนที่พร้อมสู้เศรษฐกิจถดถอย B-Care หุ้นนวัตกรรมสุขภาพเหมาะกับเศรษฐกิจสหรัฐที่เสี่ยงชะลอตัว B Global Infra เงินเฟ้อถึงแม้จะลดลงมาบ้าง แต่ยังสูง ลงทุนธุรกิจที่รายได้ปรับตัวขึ้นตามเงินเฟ้อ และ สอง กองทุนที่รอจังหวะพุ่งทะยาน B Asia มากับเศรษฐกิจเอื้อลงทุน ค่าเงินมีเสถียรภาพ เงินเฟ้อคุมได้ และมูลค่าหุ้นน่าลงทุน B จีน Equity ลงทุนหุ้นจีน หนุนจากข่าวดีเปิดประเทศ มูลค่ายังน่าลงทุน การบริโภคและท่องเที่ยว น่าจะดันให้ธุรกิจมีผลประกอบการดี ลงทุนง่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ หรือ บี เอฟ Fund Trading จาก บี บี แอล เอ เอ็ม สอบถามโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้ง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ซาบีน่า Happy Bra สบาย จะเคลื่อนไหวก็สบาย ด้วยบราไร้โครงแบบ free size ปรับสายบ่าได้ จะสัมผัสก็นุ่ม ด้วยเนื้อผ้าระบายอากาศแบบ Air Touch Skin จะมองก็สวยเป็นธรรมชาติ ด้วยดีไซน์ฟองน้ำแบบ D-Curve ลดพิเศษซื้อ หก ชิ้นแถม สี่ ชิ้นจากราคา ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสบายสบาย เพียงตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 แปด หรือ ไลน์ Official Account at a time shop
พาโคลสอัพบุคคลเบอร์หนึ่งที่ใกล้กับความตาย หมอตังมัคคพรขัตติยะทองคำแพทย์ผู้รักษาลมหายใจของมนุษย์จนวินาทีสุดท้าย แต่ไม่เชื่อเรื่องผี หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไขข้อข้องใจกับอาการผีผีได้ในรายการอังคารคลุมโปง Close Up วันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทาง YouTube A-Time ดูดี ร่วม Close Up โดยลูกอม Fisherman's Friend หอมเข้มเต็มรสชาติจากอังกฤษ
นอนน้อยเธอจะขี้เศร้าแต่ถ้าได้นอนซบเราอ่ะเธอจะฝันดี
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ก่อนจะเปิดเพลงให้คุณผู้ฟังฟังในช่วง playlist สำหรับใครที่ขอมาทางฟังฟินนะคะ เดี๋ยวเคลียร์กันไปเลยนะคะ ก็มีคุณผู้ฟังแชร์มาบอกว่า เรื่องร้องไห้ผมมาแค่ไถฟีดในเฟซเจอเรื่องซึ้งช่วยคนช่วยสัตว์ผมก็ร้องแล้ว ล่าสุดเรื่องช่วยน้องขวบกว่าที่ตกท่อ พอช่วยได้ยังร้องเลยครับบอลอผมใส่คอนแทคเลนส์ล้างไปในตัว <laughs> มันพอไหมวะเฮ้ย แต่คุยแต่ถามตะกั่วเมื่อกี้ตะกั่วก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องคลิปนี้เหมือนกัน
คลิปนี้เหมือนกันอืม
เพราะว่าความรู้สึก
ใช่
ไอตอนช่วยเด็กก็เรื่องหนึ่งแต่ความปลื้มใจที่เห็นคนที่ลงไปช่วยเขาแบบ
อืม ใช่เขาก็ดีใจกันอ่ะ
เหมือนดีใจอะเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคะเรื่องล่าสุดที่คุณเคยร้องไห้ ไม่ว่าจะดีไม่ดีซึมยิ้มมีความสุขร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยบอกสิ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ